YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราย้ายโรงแรมนะคะ มานอนที่อ่าโนบุริเบสึนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นห้องพักแต่ก่อนจะขึ้นนะคะเราต้องมาเลือกนี่ก่อนเหมือนชุดคลุมอะค่ะ ชุดคลุมที่เราจะไปแช่ออนเซ็นเพราะโรงแรมนี้นะคะเราจะไปแช่ออนเซ็นกันค่ะ
ผมยิ้มแย้มมันไม่เรียกว่าชุดคลุม
ตอนนี้เราขนของขึ้นห้องกันนะคะ
แต่
เราพักอยู่ที่เจ็ดสองหกนะคะ
เฮ้ย
ห้องมีแค่นี้
ไม่ มันมีประตูเปิดไง
<laughs> ห้องมีแค่นี้เองนะ เราจะนอนกันยังไงสี่คน
เจ๋งมากเลยอะ
รองเท้านี่ไงที่พี่เขาบอกว่าใส่ไปแช่ออนเซ็นนะคะรองเท้านี่ไง
สไตล์ญี่ปุ่นเลยอะอันนี้สไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ ใช่ค่ะ โรงแรมนี้จะเป็น
จะเปิดดูนะ
จะเป็นโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ
ห้องน้ำ
เฮ้ยมีห้องน้ำอยู่ข้างนอกเหรอ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้
เป็นห้องน้ำรับแขก
ห้องน้ำเป็นเหมือนชักโครกอะค่ะแล้วตรงนี้อ่างห้องอาบน้ำแม่เลย
พอได้รู
ใช่
เปิดเปิดไป
และดูแต่อันนี้พิเศษสุดค่ะ
นี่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 อ๋อ มีอ่างด้วย
อันนี้พิเศษสุดเลยค่ะ
คืองงมากเลยอ่ะเปิดประตูเข้ามาก็คือมีชักโครกแล้วมีห้องอาบน้ำ
อันนี้พิเศษ แอบแอบเห็นอันนี้เหมือนพิเศษสุดเลย
อันนี้พิเศษสุดเหรอคะพิเศษยังไงคะ
ว้าว
เปิดไฟยังไงเห
อุ้ย
มันมีประตูตรงนี้อีก
รอ โอ้ยตรงนี้อุ่นมาก
เปิดยังไง
กรี๊ดกราดเลย แต่อะไรรู้ไหมแล้วที่นอนของเราอยู่ไหนเด็กๆรู้ไหม
เออ เฮ้ย
ใช่ค่ะโรงแรมนี้เป็นเรียวกังเรียวกังหมายความว่าเราจะต้องนอนบนพื้นและมีที่นอนวาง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 
เดียวกัน เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ค่ะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย
นอนในห้องด้วยเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้คือเบาะใช่ไหมคะแล้วก็เอาวางวางวางแล้วเราก็ใส่มันจะมีผ้าคลุมผ้าห่มตรงนี้อีกทีหนึ่ง
นอนพื้นตรงนี้ค่ะ
แล้วเราก็นอนเลยแต่เราแต่เราจะต้องขยับตรงนี้ออกก่อน
วู้ฮู้
ตรงเนี้ยหนูยิ้มหนูแย้มก็กินข้าวดื่มน้ำกินขนมอะไรตรงนี้เสร็จก่อนนะคะพอจะนอนแล้วค่อยเอามาปูเนี่ยคือญี่ปุ่นแท้ๆเลย
ยิ้มแย้มอะเคยเห็นบ่อยมากแต่ไม่เคยอยู่จริงๆเลยอะ
เออ
ยิ้มแย้มตื่นเต้นมากเลยอะทำไมไม่อยู่คือที่นี่หลายคืนน่ะ
อะไรเลย
เราไปเที่ยวหลายจุดไงเฮ้ยแม่ปุ๋ย
เออเราไปเที่ยวหลายจุด แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือแบบที่นั่งพักชิลๆมีอะไรอีกใครจะแนะนำนี่มีตู้เย็นค่ะมีแก้วมีอะไรให้ด้วยค่ะ
แม่คุณ
อุ้ยทุกคน ป้าบอม วิวสวยมาก สวยมากดูบนภูเขาสิ
แม่ปุ้ยตรงนี้
ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ โอ้ยน่ารักที่
ตากผ้า
โอ้ยตากผ้า
เจ๋งอ่ะอุ้ย มันพับเก็บได้ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เด็กๆตื่นเต้นกันมากแม่ปุ๋ย จองมาเพื่อยิ้มแย้มเลยนะอยากให้ยิ้มแย้มมีประสบการณ์ในการนอนเรียวกังแบบนี้ ดูอบอุ่นดีเนาะ
ใช่
เออนี่อุ่นๆนะน่ารัก เดี๋ยวตอนปูที่นอนให้ปุ๋ยจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ตอนนี้เราขอ ไปแช่ออนเซ็นก่อนนะคะ ซึ่งออนเซ็นอ่ะมันถ่ายคลิปถ่ายรูปไม่ได้นะคะ
อ่าเดี๋ยวจะมาบอกความรู้สึกละกัน
นี่ค่ะทุกคน ปรากฏว่ามีคนมาปูที่นอนให้เรานะคะ
ที่เรา ลงไปกินข้าว
ใช่พ่อบอแม่ปุ๋ยหนูยิ้มหนูแย้มอะไปทานข้าวข้างนอกนะคะ พอเดินเข้ามากะว่าจะปูที่นอน เอ้า เข้ามาเสร็จเขาปูให้แล้ว เนี่ยจะเป็นที่นอนแบบนี้เลยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นที่นอนนี่แบบนี้
อุ้ยนุ่มมาก
แล้วก็มีผ้าพับอย่างนี้ แล้วก็
แม่อุ้ยนุ่มมาก
นี่ยิ้มแย้มผ้าห่มเขาเป็นอย่างนี้เปิดดูนะหนึ่งสองสาม <laughs> เขาจะโบอย่างนี้ค่ะ
ที่เราแล้วเราจะนอน
เหรอแล้วเราห่มตรงไหน
ก็คือเขาก็ห่มอย่างนี้ไง
อ๋อ
ที่ถ้าสัมผัสตรงนี้เราไม่โดนอยู่แล้ว พอพอสมมุติว่า
เราออกคนอื่นก็เอาเขาเราเปลี่ยน
เราออก เขาก็เปลี่ยนไส้ข้างใน
เขาก็เปลี่ยนข้างนอกอ่า
มันไส้ข้างนอกออกใช่ประมาณนี้เลย อุ้ยลายเหมือนกันไหม
ว้า
อ่าคล้ายๆ
ไม่เหมือนไหนดูอันนี้ อันนี้เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่า
แม่ปุ๋ยว่าอย่างเงี้ยนอนสบายกว่าเตียงอีก เตียงนี้แม่ปุ๋ยกังวลหนูยิ้มหนูแย้มจะตกเตียง
ขอเตียง
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลเลย
บอกว่าขอเตียง
โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปแช่ออนเซ็นแล้วนะคะ